สาวเวียดนามไม่เคยมาประเทศไทย เธอมาเที่ยวไทยครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตของเธอ แล้วเธอก็สงสัยว่าใครบอกว่าประเทศไทยยังล้าหลังไม่ได้เจริญเหมือนเวียดนาม ไหนใครบอกว่าประเทศไทยยังไม่พัฒนายังไม่เจริญเหมือนเวียดนาม เพราะเมื่อเธอมาเที่ยวประเทศไทยแล้วเธอก็ได้มาเห็นกับตาของตัวเธอเอง จนเธอต้องตกตะลึงอย่างเหลือเชื่อกับภาพที่เห็นในเมืองไทย เมื่อเธอมาเจอภาพความเป็นจริงของประเทศไทยที่เต็มไปด้วยความเจริญทางเทคโนโลยีอย่างล้ำสมัย ชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทย ระบบการคมนาคมขนส่งที่เจริญอย่างล้ำสมัยสุดๆทั้งหมดที่เธอเห็นนั้น เธอก็ต้องตกใจอย่างเหลือเชื่อเมื่อเธอนำไปเปรียบเทียบกับสภาพบ้านเมืองของเวียดนามประเทศของเธอ ที่เธออยู่ เพราะเธอมักได้รับการป้อนข่าวสารจากรัฐบาลเวียดนามว่า เวียดนามนั้นมีความเจริญมากและเจริญมากกว่าประเทศไทยเสียอีก และว่าประเทศไทยนั้นยังเป็นประเทศล้าหลังที่ไม่มีความเจริญ มันเป็นสิ่งไม่ตรงกับความเป็นจริงที่เธอกำลังเห็นอยู่เลย แล้วอะไรที่ทำให้สาวเวียดนามต้องตกตะลึงจนพูดไม่ออก และทำให้สาวเวียดนามรู้ความจริงว่าสื่อเวียดนามให้ข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงเรามาดูกันว่ามันคืออะไร วิดีโอในวันนี้เป็นเรื่องราวของแก๊งสาวเพื่อนซี้ชาวเวียดนาม 4 คน ช่วงนี้เป็นช่วงหยุดเรียนซัมเมอร์ของพวกเธอ ทั้ง 4 สาวนัดมาเจอกันเพื่อเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย สาวๆเวียดนามทั้ง 4 คนตกลงกันเดินทางมาเที่ยวประเทศไทย โดยที่สาวๆทุกคนยังไม่เคยมาประเทศไทยเลย นี่เป็นการมาเที่ยวไทยครั้งแรกของพวกเธอทั้ง 4 คน สาวชาวเวียดนามที่เป็นเจ้าของวิดีโอเรื่องนี้ เธอมีชื่อเล่นที่เพื่อนๆเรียกกันว่า ติ๊ด สาวน้อยติ๊ด เธอเป็นยูทูบเบอร์มีชื่อช่อง ชื่อว่า ทิเทรนเม แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ติ๊ดบนก้อนเมฆ ปกติแล้วในเวียดนามชาวเวียดนามมักจะได้ยินจากสื่อของรัฐบาลเวียดนามว่า ประเทศไทยเป็นประเทศยังไม่พัฒนา เป็นประเทศล้าหลังที่ยังไม่เจริญ และเวียดนามเจริญกว่าไทย สาวๆทั้ง 4 คนก็ได้ยินเรื่องแบบนี้บ่อยๆ วันนี้พวกเธอจึงได้ตกลงจะมาเที่ยวประเทศไทย และดูว่าความเจริญของประเทศไทย เป็นจริงตามที่สื่อของรัฐบาลบอกหรือไม่ เมื่อเริ่มวิดีโอขึ้นมาสาวติ๊ดก็ได้มาอยู่ที่สนามบินในเวียดนามเพื่อมาเจอกับเพื่อนของเธออีก 3 คนที่นัดกันไว้ เพื่อเดินทางโดยเครื่องบินมายังประเทศไทยด้วยกัน แล้วทั้ง 4 คนได้มาเจอกันก็พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน สาวๆบอกว่าตื่นเต้นที่จะได้ไปเมืองไทยเป็นครั้งแรกเลย แล้วสาวๆก็ขึ้นเครื่องบินจากเวียดนามมาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิของไทย เมื่อมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ สาวๆก็ได้พบว่าขณะเดินออกมาจากเครื่องบิน มีผู้โดยสารชาวต่างชาติมากมายเลยได้เดินทางมาประเทศไทยพร้อมกับเธอ ทำไมถึงมีชาวต่างชาติมากมายเลยที่เดินทางมาประเทศไทยมันต่างจากสนามบินที่เวียดนามที่มีชาวต่างชาติเดินทางมาเวียดนามไม่มากขนาดนี้ เมื่อเดินทางมาถึงสนามบินในไทยเรื่องแรกเลยที่สาวๆต้องทำก่อนเลยกันก็คือการไปกดเงินจากตู้ ATM เพื่อมาใช้จ่ายในการเที่ยวเมืองไทย เมื่อไปถึงตู้ ATM สาวๆทั้ง4ก็ต้องเกิดอาการอลเวงกันขึ้นเนื่องจากว่าเครื่อง ATM ของไทยนั้นมันซับซ้อน เรียกว่ามีฟังก์ชันการใช้งานมากกว่าที่เคยใช้ ATM ในเวียดนามสาวๆต้องช่วยกันเปิดหาข้อมูลวิธีใช้ตู้ ATM ในไทยจากโทรศัพท์มือถือกันอย่างชุลมุนเพื่อให้กดเงินออกมาใช้จ่าย หลังจากลุ้นกันอยู่พักหนึ่งพวกเธอก็สามารถกดเงินจากตู้ ATM ออกมาได้ ทำให้พวกเธอดีใจด้วยความโล่งอกไม่ต้องไปหาที่แลกเงินนี่เป็นวิธีการที่สะดวกในการมาเที่ยวเมืองไทยสามารถกดเงินออกมาเป็นเงินบาทได้เลยจากตู้ ATM ของไทย ต่อจากนั้นสาวๆทั้ง4คนก็ได้มาขึ้นแท็กซี่ออกจากสนามบินสุวรรณภูมิเพื่อไปยังที่พักของเธอระหว่างทางที่นั่งอยู่บนแท็กซี่ติดและสาวๆเพื่อนของเธอ ก็ได้เห็นว่าสองข้างทางถนนที่รถขับผ่านมานั้นเติมไปด้วยตึกสูงใหญ่มากมายเลยพร้อมกับมีป้ายโฆษณาสินค้ายี่ห้อชั้นนำเป็นที่รู้จักกันดีของเธอเป็นของบริษัทยาคูจากประเทศญี่ปุ่นติดก็ได้เห็นว่าประเทศไทยนั้นมีความเจริญมากเลยถนนสองข้างทางเต็มไปด้วยตึกที่ทันสมัยพร้อมกับมีบริษัทจากต่างชาติมาตั้งสาขาในไทยด้วยนี่จึงต่างจากภาพที่เธอคิดไว้แต่แรกว่าประเทศไทยนั้นไม่มีความเจริญเลยสิ่งที่เธอเห็นนั้นมันตรงข้ามกับความคิดของเธอแต่แรกเลย แท็กซี่ขับรถพาติดและเพื่อนของเธอมายังที่พักของเธอที่คอนโดชื่อว่าลุมพินีสูตรอยู่แถวถนนเพชรบุรีย่านมักกะสันซึ่งเป็นลักษณะอพาร์ตเมนต์มีระดับ เมื่อมาถึงคอนโดพวกเธอก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่มาพาพวกเธอขึ้นไปยังที่ห้องพักของเธอพร้อมกับอธิบายถึงการใช้กุญแจคีย์การ์ดของห้องแล้วพวกเธอก็ได้พากันเข้าไปยังห้องพักของเธอพวกเธอก็ต้องว้าวๆด้วยความดีใจเพราะห้องพักของเธอนั้นมันกว้างขวางและสะอาดสะอ้านเต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายที่ครบครันและอยู่กันได้อย่างสะดวกสบายไม่แออัดเลยทั้ง4คน แล้วพวกเธอก็มาสำรวจห้องกันสาวติดได้ชี้ไปที่หน้าต่างของห้อง ติดบอกว่าหน้าต่างห้องนั้นมันมีวิวที่สวยงามมากเลยมองไปนอกหน้าต่างจะเห็นตึกอาคารต่างๆมากมายเห็นตึกสูงๆเต็มไปหมดพร้อมกับมีต้นไม้เขียวขจีเต็มไปทั่วทั้งบริเวณ มันทำให้เธอคิดได้ว่านี่มันเป็นภาพที่แสดงถึงความเจริญของกรุงเทพเธอได้เห็นแล้วก็คิดว่ากรุงเทพมันเจริญกว่าฮานอยของเวียดนามเสียอีก หลังจากที่พวกเธอจัดการเกี่ยวกับห้องพักของเธอเสร็จแล้วพวกเธอก็รีบออกมาจากห้องพักเพื่อไปเที่ยวในกรุงเทพต่อไปอย่างรวดเร็วไม่ให้เสียเวลาในการมาเที่ยวไทยในเวลาอันจำกัดไม่กี่วันในประเทศไทย พวกเธอพากันลงมาอยู่ที่หน้าคอนโดแล้วช่วยกันหาร้านเซเว่นที่พวกเธอบอกว่าเป็นสิ่งที่อยากทำเป็นสิ่งแรกเลยเพื่อไปหาซื้อของอร่อยๆมาทานกันพวกเธอได้เปิดดูจาก Google ในมือถือก็ได้พบว่าร้านเซเว่นมันอยู่ห่างจากพวกเธอไปเพียง100 เมตรเท่านั้น แต่พอสาวติดเงยหน้าขึ้นมาดูเท่านั้นเธอก็เห็นร้านเซเว่นมันตั้งอยู่ตรงหน้าเธอนั่นเองห่างไปเพียงแค่ข้ามถนนไปเท่านั้น สาวติดพร้อมเพื่อนของเธอเดินเข้าไปในร้านเซเว่นอย่างดีใจเพราะเธอรู้มาว่าร้านเซเว่นของไทยนั้นมันมีของอร่อยมากมายเลยสาวๆพากันเลือกซื้อของมาทานกันอย่างชุลมุนไม่ว่าจะเป็นขนมปังแซนด์วิชมันฝรั่งเลนมเมจิขนมเค้กถั่วต่างๆและที่สำคัญก็คือไอศกรีมมาทานกันเพื่อดับร้อนจากอากาศข้างนอกของกรุงเทพหลังจากซื้อของในเซเว่นเสร็จแล้วติดกับเพื่อนทั้งสามก็ได้ขึ้นรถแท็กซี่เพื่อมาทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวราชเทวีซอยเพชรบุรี 12 เธอมาทานอาหารที่ร้านเจ๊ก้อย มันเป็นร้านอาหารแบบธรรมดาธรรมดาไม่ใช่ร้านระดับหรูเป็นตึกแถวสองห้องอยู่หน้าถนน สาวๆทั้งสี่คนก็เดินเข้าไปในร้านพร้อมกับสั่งอาหารมาทานกันติดบอกว่าเมนูอาหารของร้านนั้นมีมากมายเลยหลายเมนูจนเธอเลือกไม่ถูก แต่ติดเขาบอกว่าเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอาหารมันจะอร่อยไหม แต่ที่เธอเลือกมาทานร้านนี้ก็เห็นว่ามีนักท่องเที่ยวมาทานร้านนี้กันมากตามที่เธอเห็นใน YouTube แต่เมื่อเธอทานอาหารแล้วเธอก็บอกว่าอาหารร้านเจ๊ก้อย มันอร่อยจริงๆอร่อยมากเลย แถมราคาก็ไม่แพงเลยราคาถูกสมเหตุผลเธอมากินมื้อนี้มากัน4คนเสียค่าอาหารไปเพียง665 บาทเท่านั้น ติ๊ดบอกว่าอาหารไทยนั้นมันอร่อยมากเลยอร่อยกว่าอาหารเวียดนามที่เธอกินเป็นประจำ หลังทานอาหารเสร็จแล้วติ๊ดกับเพื่อนของเธอ ก็ได้มาขึ้นรถไฟ BTS ที่สถานีราชเทวีที่อยู่ไม่ห่างไปจากร้านอาหารที่เธอมากินนี้เดินไปประมาณ10 นาทีก็ถึงสถานีรถไฟ BTS ราชเทวี ที่เธอจะขึ้นรถ BTS เพื่อไปลงที่สถานีสยามเซ็นเตอร์เมื่อติ๊ดและเพื่อนของเธอเดินขึ้นไปบนสถานี BTS ราชเทวีเธอก็ต้องร้องว้าว ด้วยความตื่นตาตื่นใจที่ได้เห็นว่ามันเป็นสถานีที่ทันสมัยมาก รถไฟ BTS ของไทยมันเป็นรถไฟที่ทันสมัยรถไฟฟ้าที่ฮานอยไม่ได้ทันสมัยและสะดวกสบายเหมือนรถไฟ BTS ของไทย เธอก็ได้รู้ว่ารถไฟฟ้า BTS ของไทยนั้นมันดีกว่ารถไฟฟ้าที่ฮานอยของเวียดนามมากเลย เมื่อมาถึงสถานีสยามเซ็นเตอร์ ติดและเพื่อนสาวๆก็ได้ลงจากรถไฟฟ้าแล้วก็เดินมาที่ห้างสยามพารากอน ติดก็ได้เห็นว่าที่หน้าห้างสยามพารากอนประตูทางเข้าที่เป็นกระจกหน้าห้างได้วาดลวดลายเป็นสีสายรุ้งเจ็ดสีพาดอยู่บนกระจก ติ๊ดก็รู้ได้เลยว่านี่มันเป็นสัญลักษณ์หมายถึงกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศหรือ LGBTQ+ มันเป็นสิ่งที่บอกให้ติ๊ดและเพื่อนของเธอได้รู้ว่าประเทศไทยนั้นมีความเสรีและก้าวทันโลกก้าวตามกระแสโลกในการยอมรับความแตกต่างในเรื่องเพศของแต่ละคน และยอมรับในความเท่าเทียมกันของเพศต่างๆต่างจากที่เวียดนามที่ยังล้าหลังในเรื่องนี้รัฐบาลเวียดนามยังไม่มีนโยบายส่งเสริมในการยอมรับความหลากหลายทางเพศตามเทรนด์ของสังคมในโลกยุคปัจจุบัน มันจึงเป็นสิ่งที่ล้าหลังกว่าประเทศไทยติ๊ดและเพื่อนของเธอ ก็ได้เดินเข้าไปในห้างสยามพารากอน แล้วก็มาเจอกับร้านขายขนมปังโดนัทเพื่อนของติ๊กได้บอกว่านี่คือร้านขนมปังโดนัทที่อร่อยที่สุดที่เธอได้ยินมา ร้านนี้คือร้านขนมปังโดนัทคริสปี้ครีมติ๊ดและเพื่อนทั้ง3คน ก็มาได้พบกับขนมปังโดนัทที่มีหลายรสมากมายเลยเต็มร้านไปหมดไม่ว่าจะเป็นโดนัทช็อกโกแลตสตรอเบอรี่คาปูชิโน่และรสต่างๆอีกมากมายติ๊ดกับเพื่อนของเธอทั้ง3ก็ได้พากันเลือกซื้อโดนัทแต่ละรสชาติกันคนละชิ้น2ชิ้นเพื่อเอาไว้ทานกันแล้วทั้งสี่สาวก็ออกจากร้านคริสปี้ครีมพากันเดินชมห้างต่อไปก็ได้มาเจอกับร้านขนมปังอีกร้านหนึ่งเพื่อนของติ๊ดก็ได้บอกว่านี่คือร้านขนมปังชื่อเลอทาโอเป็นร้านขนมปังชื่อดังจากประเทศญี่ปุ่น เธอบอกกับติ๊ดและเพื่อนทั้งสองคนว่าร้านนี้เป็นร้านขนมปังที่อร่อยที่สุด มันเป็นขนมปังที่อร่อย มากๆๆเลย อร่อยที่สุดในโลกเลยแล้วเพื่อนของเธอก็ชี้ให้ติ๊ดกับเพื่อนอีกสองคนดูขนมปังที่วางอยู่ในร้านชิ้นหนึ่ง เธอบอกกับติ๊กและเพื่อนว่ามันคือขนมปังที่อร่อยที่สุดในร้านติ๊ดและเพื่อนๆของเธอก็อยากลองชิมขนมปังที่อร่อยที่สุดของร้านนี้ด้วย แต่เมื่อติ๊ดและเพื่อนๆของเธอได้เห็นราคาขนมปังมันมีขนาด1ปอนด์แต่มีราคาถึง990 บาททำให้ความอยากชิมขนมปังสุดอร่อยนี้ของสาวๆทั้ง4คนต้องหายไปในทันทีเพราะราคามันแพงมากเลยสำหรับพวกเธอทั้ง4คนแต่ยังไงก็ตาม มันเป็นขนมปังที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกว่าเป็นขนมปังจากประเทศญี่ปุ่นที่นักท่องเที่ยวสายชิมจากทั่วโลกต้องรู้ดีว่ามันมีชื่อเสียงในด้านของความอร่อยอย่างมากมายที่ไม่ควรจะพลาดเลยในการที่จะได้มาชิมขนมปังสุดแสนอร่อยจากร้านขนมปังจากญี่ปุ่นร้านนี้ ดังนั้นสาวๆทั้งสี่ก็ได้ตกลงกันว่าคงต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ จากที่จะซื้อขนมปังทั้งปอนด์มาแบ่งกินกัน4คนคงต้องลดขนาดลงเป็นขนมปังชิ้นเล็กๆแทนติ๊ดกับเพื่อนของเธอจึงได้แบ่งซื้อขนมปังเป็นชิ้นเล็กๆจากทางร้านใส่ในจานมา2ชิ้นแทน เป็นขนมปังที่มีรสชาติอร่อยที่สุดของร้านทั้ง2ชิ้นเลยคือชิ้นหนึ่งเป็นขนมปังรสพรอเมดดับเบิลกับขนมปังเคลือบช็อกโกแลต เพื่อมาแบ่งจานกันทั้ง4คน โดยปกติแล้วซื้อขนมปังมาแบ่งทานกัน4คนขนาดนี้ ก็ต้องซื้อขนมปังอย่างน้อยก็1 ปอนด์ถึงจะแบ่งทานกันได้อย่างอร่อย แต่เนื่องจากขนมปังร้านนี้ราคามันแพงมากเลย พวกเธอจึงต้องสั่งมาเพียงชิ้นเล็กๆ2ชิ้นเท่านั้น เรียกว่าแบ่งกันทานคนละเล็กคนละน้อย เพื่อให้ได้ชิมกับขนมปังที่อร่อยที่สุดในโลก ทั้งสี่สาวแบ่งกันกินจนเกลี้ยงหมดจาน แม้แต่เศษขนมปังที่ติดอยู่ที่ก้นจานทั้งสี่สาวก็ใช้ช้อนขูดขึ้นมาทานกัน จนไม่มีเหลือเศษขนมปังเหลือติดที่จานอยู่เลย หลังจากทานขนมปังเสร็จแล้ว ทั้งสี่คนก็ได้เดินต่อมาจนถึงร้านขายชาไทย มันเป็นร้านขายชาไทย ยี่ห้ออัตรามือ มันเป็นชาไทยที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก สาวๆทั้งสี่คนก็ไม่พลาดในการที่จะมาหาประสบการณ์ ได้มีโอกาสมาชิมชาไทยในประเทศไทย สาวๆทั้งสี่คนก็ได้สั่งชามาคนละแก้ว หิ้วมานั่งทานกันในร้าน สาวๆทั้งสี่คนทานชาไทยพร้อมกับโดนัทที่ซื้อมาจากร้าน Krispy Kreme มาทานกันอย่างอร่อยอร่อย ติดกับเพื่อนทั้ง3คนทานชาไทยกับโดนัทแล้ว ต่างก็ยกนิ้วให้กับความอร่อยของชาไทยและโดนัทที่ทานเข้ากันได้กลมกล่อม พวกเธอชูนิ้วมือหัวแม่โป้งให้เลยทั้ง4คน บ่งบอกถึงความอร่อยของชาไทย ติดบอกว่าชาไทยนี่มันหวานมากๆแต่ก็อร่อยจริงๆ ต่อจากนั้นติ๊กกับเพื่อนๆก็ได้เดินเที่ยวเล่นชมกรุงเทพไปตามสถานที่ต่างๆ เธอได้โพสต์ภาพและวิดีโอให้เห็นถึงสถานที่ในกรุงเทพที่มันแสดงถึงความจอแจพลุกพล่านของผู้คนมากมาย มีสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆอย่างทันสมัย ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่นี่กรุงเทพเป็นเมืองที่เจริญแบบธุรกิจ มีผู้คนออกมาทำกิจกรรมมากมายตามท้องถนน มันไม่เหมือนกับที่เวียดนามที่มีแต่ผู้คนแต่ไม่มีกิจกรรมทางธุรกิจมากมายเหมือนกรุงเทพ สาวเวียดนามติด จึงรู้ว่ากรุงเทพนั้นมันมีความเจริญมากกว่าฮานอยของเวียดนามอย่างที่ฮานอยเทียบไม่ติดเลย นี่มันแสดงว่า ประเทศไทยมีความเจริญมากกว่าเวียดนามไปไกลมากเลย มันไม่เป็นความจริงตามที่สื่อในเวียดนามมักบอกเสมอว่าเวียดนามเจริญกว่าไทย แล้วพอถึงตอนเย็นเมื่อท้องฟ้าเริ่มมืดแล้ว ติ๊กกับเพื่อนๆทั้ง3คนก็ได้มาเที่ยวต่อที่แหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของกรุงเทพ คือที่เยาวราช หรือไชน่าทาวน์นั่นเอง ถ้ามากรุงเทพต้องไม่พลาดเลยที่จะมาเที่ยวที่เยาวราช เรียกว่านี่เป็น signature ของการมาเที่ยวกรุงเทพสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเลยทีเดียว เมื่อติ๊ดมาถึงเยาวราชก็บอกว่า โอ้โหนี่มันเหมือนกับว่าอยู่ในฮ่องกงเลย มันมีอะไรที่เป็นจีนๆเต็มไปหมดเลย มองไปจะป้ายโฆษณาที่เป็นภาษาจีนเต็มไปทั้งถนนเลย ดูแล้วมันเหมือนกำลังเดินอยู่ในฮ่องกงเลย ติ๊ดบอกกับผู้ชมชาวเวียดนามว่า เยาวราชเป็นที่ ดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ มีทั้งคนจีนและคนต่างชาติมากมาย ติ๊ดบอกว่าเธอเห็นมีฝรั่งเต็มไปหมดเลย ในตอนกลางคืนแบบนี้เยาวราชเป็นที่รวมของอาหารอร่อย มีอาหารมากมาย ทั้งอาหารของคนจีนหรืออาหารไทยแท้ มีสตรีทฟู้ดให้ชาวต่างชาติมาลองลิ้มชิมรสอย่างมากมาย แล้วติ๊ดกับเพื่อนของเธอก็ไม่พลาดโอกาสนี้ เธอกับเพื่อนทั้ง3คนก็มานั่งรับประทานอาหารกันที่เยาวราช เป็นแบบปาร์ตี้ กันอย่างสนุกและอร็ดอร่อย ก่อนที่จะพากันกลับที่พักกันไปพักผ่อนกัน เช้าวันต่อมาซึ่งเป็นวันที่2ของการเดินทางมาประเทศไทย ติ๊ดตื่นขึ้นมาในตอนเช้าก็ได้เจอกับภาพวิวที่สวยงามทันทีจากหน้าต่างห้องนอนของเธอ แล้วทั้ง4คนก็รีบแต่งตัวเพื่อพร้อมจะออกเดินทางไปเที่ยวกันต่อไป ติ๊ดบอกว่าวันนี้เธอจะไปเที่ยวในสถานที่ที่น่าสนใจมากๆแห่งหนึ่งในกรุงเทพ แต่ก่อนที่จะไปเที่ยวกันติ๊ดก็บอกว่าเธอจะไปหาที่ทานอาหารเช้ากันก่อน ติ๊ดกับเพื่อนสาวๆทั้ง3ก็ได้ออกจากที่พักแล้วเรียกแท็กซี่ให้พาพวกเธอไปส่งที่ร้านอาหารที่เธอตั้งใจจะมาทานอาหารเช้ากัน ติ๊ดกับเพื่อนของเธอได้มาอยู่ที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เพื่อมากินก๋วยเตี๋ยวเรือที่มีร้านอยู่บริเวณริมคลองตรงแถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เมื่อติ๊ดมาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านแรก เธอก็เห็นว่าร้านแรกนี้มันตั้งอยู่ที่บริเวณริมถนนมีเสียงดังจากรถและมีฝุ่นควันรถยนต์มากเลยที่บริเวณร้านที่หนึ่งนี้ ติ๊ดก็เลยบอกว่าบรรยากาศมันไม่ดีเลย เธอก็ได้มองหาร้านอื่นก็เห็นว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออีกร้านหนึ่งอยู่ด้านใน เธอก็ได้เดินเข้าไปข้างในซอยที่อยู่ติดกับคลอง มาเจอกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชื่อร้านเรือทอง ซึ่งมีบรรยากาศดีเลยเพราะอยู่ข้างใน ติ๊ดกับเพื่อนของเธอก็ได้เข้าไปนั่งทานอาหารในร้านข้างในกัน พร้อมกับสั่งอาหารก๋วยเตี๋ยวมาคนละชามมีทั้งน้ำทั้งแห้ง แต่ละชามเมนูต่างกัน ติ๊ดบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือมันใส่อยู่ในชามเล็กๆ ติ๊ดอธิบายว่าก๋วยเตี๋ยวเรือของไทยนั้นมันก็คืออาหารไทยอย่างหนึ่งที่มันคล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวที่คนเวียดนามกินกัน ที่เรียกว่าเฝอหรือว่าหูเตี๋ยว เมื่อติ๊ดได้กินก๋วยเตี๋ยวเรือไปแล้วติ๊ดบอกว่ามันอร่อยมากๆ เพราะว่ามันมีรสชาติที่แตกต่างกันไป แต่ที่มันอร่อยมากๆก็คือรสชาติมันเข้มข้นมาก จนทำให้พวกเธอหยุดกินไม่ได้เลย หลังจากทานก๋วยเตี๋ยวเรือเสร็จแล้ว ติ๊กกับเพื่อนๆก็ได้เดินทางไปเที่ยวต่อกัน จุดหมายต่อไปของเธอก็คือที่คลองบางหลวง จรัญสนิทวงศ์ซอย3 เป็นชุมชนเล็กๆเก่าแก่ของฝั่งธนบุรี ริมคลองบางกอกใหญ่ เป็นจุดแลนด์มาร์คของแหล่งท่องเที่ยวในกรุงเทพ ติ๊ดบอกว่าที่นี่เป็นหมู่บ้านเล็กๆริมคลอง ที่มีบรรยากาศร่มรื่นสงบไม่มีเสียงวุ่นวายจอแจ มีบ้านของคนในชุมชนที่เปิดเป็นร้านค้าเล็กๆเรียงรายไปตามทางเดิน ติ๊ดกับเพื่อนของเธอได้เดินเที่ยวจนมาเจอกับร้านค้าของชุมชนที่มีชื่อร้านว่า ร้านอาร์ติคเฮาส์แบงคอก ที่ร้านนี้มันเป็นร้านที่ขายสินค้าเป็นพวกศิลปะแบบแฮนด์เมด นอกจากสินค้าที่ขายสำเร็จรูปแล้วทางร้านก็ยังมีเวิร์กช็อปให้นักท่องเที่ยวมาทำกิจกรรม DIY โดยเป็นการร้อยลูกปัดให้เป็นสร้อยข้อมือ ทางร้านก็มีลูกปัดมากมายลวดลายหลากหลายให้นักท่องเที่ยวเลือกซื้อและนำไปร้อยเป็นสร้อยข้อมือลูกปัดด้วยตัวเอง ติดและเพื่อนๆของเธอได้เลือกลูกปัดกันแล้วนำมานั่งร้อยกันที่โต๊ะภายในร้านด้วยความสนุกสนานจนได้เป็นสร้อยข้อมือของแต่ละคนลวดลายต่างกันไปแล้วทั้งสี่คนก็นำสร้อยข้อมือที่ได้นำมาอวดกันพากันถ่ายรูปเซลฟี่สร้อยข้อมือของตัวเองด้วยความภูมิใจติ๊กบอกว่าบรรยากาศของคลองบางหลวงที่เงียบสงบมีลมพัดเย็นๆมีบรรยากาศติดคลองมีลมพัดเรื่อยๆอารมณ์แบบนี้ทำให้ความคิดของเธอล่องลอย หวนคิดถึงความหลังในอดีต บรรยากาศโรแมนติกแบบนี้ทำให้ติดหวนคิดกลับไปอดีตที่มีความทรงจำอย่างมีความสุขเมื่อครั้งที่เธออยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เธอและเพื่อนทั้ง3คนได้รู้จักกันที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ขณะเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัย แม้ว่าเธอทั้ง4คนจะรู้จักกันแค่2ปีแต่ทั้ง4คนก็ได้กลายมาเป็นเพื่อนซี้กัน และได้ไปลุยเที่ยวด้วยกันมาแล้วหลายๆที่อย่างสนุกสนานเหตุผลนั้นติ๊ดบอกว่าเพราะเธอทั้ง4คนนั้นมีเคมีตรงกันถึงขนาดที่เรียกได้ว่าสามารถรับและส่งคลื่นสมองให้กันได้เลย เรียกได้ว่าเธอทั้ง4คนมีคลื่นตรงกันจนได้กลายมาเป็นแก๊งเพื่อนซี้ด้วยกัน4คนหลังจากเที่ยวที่คลองบางหลวงแล้วติ๊กก็รู้สึกหิวขึ้นมาแล้วเนื่องจากตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วติ๊กชวนเพื่อนๆไปหาร้านทานข้าวกันเธอได้พาเพื่อนๆของเธอมาที่ร้านขายข้าวมันไก่ร้านหนึ่งที่อยู่แถวใกล้ๆกับโรงเรียนวัดสุทธิวรารามมันเป็นร้านขายข้าวมันไก่ที่ขายมาเป็นเวลานานแล้วจากรุ่นพ่อมาสู่รุ่นลูกเป็นเวลาหลายสิบปีมาแล้วแต่เธอทั้งสี่ก็ไม่รู้ว่ามันมีเมนูอะไรบ้างจึงได้ถามพนักงานของร้านถึงเมนูต่างๆแล้วทั้งสี่คนก็สั่งข้าวมันไก่มาทานกันหลังจากทานแล้วติ๊ดก็บอกว่ารสชาติมันอร่อยมากเลยไก่มีเนื้อนิ่มแล้วที่สำคัญก็คือซอสที่ใช้จิ้มนั้นมันอร่อยเข้มข้นมากๆติ๊ดบอกว่านี่เป็นข้าวมันไก่แบบไหหลำที่เธอกินแล้วบอกว่าเธอติดใจชอบมากเลยต่อจากนั้นเธอทั้งสี่คนก็ไปทานต่อที่ร้านขายชาเขียวมัทฉะแบบญี่ปุ่นเป็นร้านขายชาเขียวแบบญี่ปุ่นแท้ๆแถวสุขุมวิท 49/1 ติ๊ดและเพื่อนๆก็ได้สั่งชาเขียวมาทานกันนอกจากชาเขียวแล้วยังได้สั่งไอศกรีมที่ราดด้วยชาเขียวมัทฉะเข้มข้นแล้วก็ยังมีขนมโมจิไส้วาซาบิ4ลูกและอีกถ้วยก็คือไอศกรีม charcoal เมนูแรกเลยพวกเธอก็ได้ทานไอศกรีมที่ราดด้วยชาเขียวมัทฉะเข้มข้นที่มีรสชาติอร่อยติ๊ดบอกว่ารสชาติมัน Amazing จริงๆแล้วต่อมาพวกเธอก็ได้ลองทานโมจิไส้วาซาบิกันติ๊ดบอกว่าโมจิมันมีขนาดลูกเล็กกระตืดนิดเดียว แล้วเพื่อนคนแรกของเธอก็ได้ลองทานโมจิวาซาบิ ทันทีที่ทานเข้าไปในปากเพื่อนของเธอก็ต้องรีบเอามือปิดจมูกแทบไม่ทันเพราะความเผ็ดของวาซาบิมันลอยปริ๊ดขึ้นไปในจมูกเธออย่างรวดเร็วแล้วติ๊ดกับเพื่อนของเธอก็ได้ลองทานโมจิวาซาบิเข้าปากไปกันคนละลูกแล้วก็เกิดอาการเหมือนกันคือต้องรีบเอามือปิดจมูกด้วยความเผ็ดของวาซาบิแต่ถึงมันจะเผ็ดยังไงพวกเธอก็บอกว่าอร่อยมาก จนติ๊ดต้องยกนิ้วแม่โป้งให้เลย เสร็จแล้วสาวๆทั้ง4คนก็มาต่อกันที่ไอศรีมชาเขียวมัทฉะที่ห่อด้วย charcoal ไอศครีมที่มีเปลือกนอกห่อด้วยผงถ่าน charcoal ดำๆทำให้มันมีลักษณะเป็นลูกดำๆพวกเธอดูแล้วก็บอกกันว่าดูแล้วไม่น่ากินเลยเป็นลูกดำๆและสาวๆก็ได้ลองทานไอศกรีม charcoal กันแต่หลังจากที่ทานเข้าไปแล้วปรากฏว่ามันกลับมีรสชาติที่แสนอร่อยมากๆเลยจนทั้ง4คนบอกว่ามันอร่อยแบบ super delicious เลยเรียกว่าซุปเปอร์อร่อย ซึ่งมันไม่เหมือนกับตอนแรกที่พวกเธอดูแล้วดำๆไม่น่าทานแต่หลังจากที่พวกเธอได้ชิมแล้วก็กลายเป็นว่าต่างแย่งกันกินไอศครีม charcoal จนหมดถ้วยเลยก่อนที่จะพากันกลับที่พักกัน ตกกลางคืนพวกเธอก็มานั่งล้อมวงหน้าทีวีแล้วนำขนมที่ซื้อจากเซเว่นในตอนแรกมาทานกัน แต่ที่พิเศษมากๆเลยก็คือมันมีข้าวเหนียวมะม่วงที่ติดได้ซื้อมา เอาออกมาทานด้วยกันทั้งสี่สาวนั่งล้อมวงกันกินขนมอาหารว่างมื้อดึกอย่างอร่อยพร้อมกับรับชมซีรีส์จากทีวีไปด้วยจนเข้านอนกันไป เช้าวันต่อมาซึ่งเป็นวันที่3ของการมาเที่ยวประเทศไทยของติ๊ดเพื่อมาดูความเจริญของบ้านเมืองไทยว่าเป็นไปตามที่สื่อเวียดนามมักเผยแพร่ข้อมูลในสื่อโซเชียลบ่อยๆว่า ประเทศไทยยังล้าหลังกว่าเวียดนามไทยยังไม่เจริญเท่าเวียดนาม แล้วในวันนี้ทั้ง4คนตื่นขึ้นมาแล้ว ก็รีบแต่งตัวเพื่อจะไปกินกาแฟที่ร้านดังแห่งหนึ่งในย่านใจกลางกรุงเทพ แต่ในวันนี้ติ๊ดกับเพื่อนของเธอจะลองหาประสบการณ์ใหม่ๆในการเดินทางในประเทศไทย พวกเธอจะลองนั่งรถมอเตอร์ไซค์แกร็บไปยังจุดหมายของพวกเธอ พวกเธอได้เรียกแกร็บไบค์มา4คันแล้วทั้ง4คนก็ขึ้นไปนั่งบนมอเตอร์ไซค์พอรถเริ่มออกตัวเท่านั้นก็ถึงกับทำให้ติ๊ดเสียววาบ กับการนั่งหน้ามอเตอร์ไซค์เป็นครั้งแรกในกรุงเทพติ๊ดบอกว่ามอเตอร์ไซค์มันขับเร็วมากๆพอมอเตอร์ไซค์วิ่งไปตามถนนติ๊ดก็บอกว่าบนถนนนั้นมีรถต่างๆขับไปกันอย่างคับคั่งมีรถมากมายบนถนนในกรุงเทพแต่มอเตอร์ไซค์ที่เธอนั่งมาก็เก่งมากเลยสามารถขับหลบหลีกรถบนท้องถนนได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ได้ชนกับรถคันอื่นเลยถึงแม้จะขับด้วยความเร็ว แล้วสิ่งที่ติ๊ดรู้สึกได้ก็คือ บนท้องถนนในกรุงเทพนั้นไม่มีการใช้แตรหรือบีบแตรกันเสียงดังสนั่นเหมือนที่เวียดนาม ถ้าเป็นที่เวียดนามบนถนนนั้นรถต่างๆจะแข่งกันบีบแตรกันเสียงดังสนั่นจนเรียกว่าแก้วหูแทบแตก มันจึงเป็นเรื่องจริงเลยที่ว่ากรุงเทพกลายเป็นเมืองที่พัฒนาแล้วในสายตาของชาวต่างชาติ ซึ่งต่างจากที่เวียดนามบ้านของเธอ เธอมองว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่พัฒนามากในการขับขี่รถบนถนน พัฒนาและเจริญกว่าเวียดนามไปมากเลย มอเตอร์ไซค์ขับพาพวกเธอทั้งสี่คนมาส่งที่แถวบรรทัดทอง พวกเธอก็ได้มาออกความเห็นกัน เพื่อนของเธอบอกว่า นั่งมอเตอร์ไซค์ในกรุงเทพนี่มันเป็นประสบการณ์ที่สนุกจริงๆ ที่สำคัญคือมันนั่งแล้วเย็นสบายมีลมพัดผ่านตลอดเวลาเลย แต่ก็มีปัญหาคือมันทำให้ผมของพวกเธอนั้นฟูเป็นกระเซิง ทำให้ผมสวยๆของเธอนั้นยุ่งเหยิงพันกันไปหมดเลย แล้วต่อจากนั้นติ๊ดกับเพื่อนของเธอก็ได้เดินทางต่อไป มาที่แถวถนนสาทรเพื่อมากินกาแฟกันบนชั้น 55 ของตึก Empire Tower ซึ่งมันอยู่ ตรงข้ามกับตึกมหานครที่นักท่องเที่ยวรู้จักกันดี เธอมาสั่งกาแฟทานกันที่ร้าน เปอร์เซ็นต์อาราบิก้า ติ๊กบอกเหตุผลที่เธอตั้งใจมากินกาแฟร้านนี้ว่า ร้านนี้ตั้งอยู่บนชั้นสูงที่สุดของตึกนี้แล้วมันก็สามารถทำให้เธอและเพื่อนๆ มองเห็นวิวของกรุงเทพได้รอบทิศทาง 360 องศา หรือเรียกว่าเห็นวิวกรุงเทพแบบพาโนรามา ถึงแม้ราคากาแฟมันอาจจะแพงไปหน่อย เห็นแก้วเล็กๆ แบบนี้ราคาไม่เล็กนะคะ ราคาเป็นร้อย แต่มันก็คุ้มค่ากับการที่ได้มาเห็นวิวสวยๆของกรุงเทพแบบนี้ เรียกได้ว่าคุ้มเลยล่ะกับกาแฟหลักร้อยแต่วิวหลักล้าน สาวๆ ได้สั่งไอศครีมมาทานกันคนละเมนู มีทั้งชาเขียว โกโก้ กาแฟ ช็อกโกแลต ติ๊ดได้สั่งเป็นไอศกรีมที่ราดทับอีกทีด้วยกาแฟเข้มๆกลิ่นหอมๆ ทั้งสี่คนได้ไปนั่งทานไอศครีมอยู่ริมหน้าต่างติดกระจกเลย เพื่อให้ดื่มด่ำกับภาพวิวของกรุงเทพมหานครอย่างเต็มตา หลังจากชมวิวกรุงเทพยังเต็มอิ่มแล้ว ติ๊ดกับเพื่อนๆก็ได้ไปหาที่ทานอาหารกลางวันกัน เธออยากหาประสบการณ์แปลกใหม่ในการทานอาหารไทย โดยเดินไปหาร้านอาหารแบบชาวบ้านชาวบ้านทานกัน เธอเดินไปตามซอยแล้วก็ได้มาเจอกับร้านอาหารร้านหนึ่งที่มีเมนูอาหารไทย ที่เธอกำลังอยากหาทานอยู่พอดี มันเป็นเมนูอาหารที่มีชื่อเสียงของไทยมันคือผัดกาเพราที่ร้านนี้มีขายอยู่พอดี ติ๊ดบอกเหตุผลที่เธอเลือกมาทานร้านนี้นั้น เธอก็ไม่ได้หวังหรอกนะว่าอาหารร้านนี้มันจะอร่อย ไม่ใช่เพราะว่าอาหารที่นี่ยอดเยี่ยม แต่ว่ามันคือภาพที่เธอเห็นว่าครอบครัวร้านนี้ ต่างช่วยกันค้าขายทั้งครอบครัวอย่างอบอุ่น ดูแล้วทำให้ติ๊ดเธอมีความสุขมากเลย คุณพ่อของร้านนี้เขาทำหน้าที่ขายกาแฟ ส่วนคุณแม่ทำหน้าที่ผัดอาหาร ส่วนลูกสาวเธอทำหน้าที่ขายก๋วยเตี๋ยว มันเป็นภาพที่ทำให้ติ๊ดมีความสุขมากๆ เกินความคาดหมายของเธอ ที่เธอได้มาสัมผัสกับชีวิตที่เป็นจริงของครอบครัวชาวบ้านที่อบอุ่นของคนไทยทำให้เธอได้สัมผัสกับความอบอุ่นที่มีความเป็นกันเองของคนไทย เหมือนกับที่เธอกำลังมองหา หลังจากทานอาหารกลางวันเสร็จแล้ว ต่อจากนั้น ภาพวิดีโอของเธอก็ตัดมาที่ตอนกลางคืนที่ติ๊ดกับเพื่อนของเธอ ได้ออกมาหาที่ทานอาหารค่ำกันแถวถนนบรรทัดทอง โดยเพื่อนสองคนของเธอได้บอกกับติ๊ดว่า ขอกล้องวิดีโอของติ๊ดมาถ่ายบ้าง เธออยากถ่ายวิดีโอให้ติ๊ดเพื่อลงช่อง YouTube ของเธอ ซึ่งติ หอตอก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะเชื่อใจเพื่อนของเธออยู่แล้ว จึงยินดีให้เธอทั้งสองคนเอากล้องถ่ายวิดีโอไปอย่างไม่คิดอะไร แล้วเพื่อนของเธอสองคนก็แยกทางไปอีกที่หนึ่ง แต่นัดมาเจอกับติ๊ดที่ร้าน Black Sesame House แล้วจากนั้นภาพวิดีโอก็กลับมาถ่ายโดยเพื่อนของเธอสองคน และเพื่อนของเธอสองคนก็ได้อธิบายให้ผู้ชมได้ฟังว่า เธอทั้งสองคนได้ช่วยการวางแผน ขอยืมกล้องถ่ายวิดีโอของติ๊ดมาถ่ายวิดีโอ เพื่อเซอร์ไพรส์สาวติ๊ดเพราะวันนี้เป็นวันเกิดของสาวติ๊ด เธอจึงอยากจะทำเซอร์ไพรส์ฉลองวันเกิด Happy Birthday ให้ติ๊ดโดยขอยืมกล้องของเธอมาถ่ายวิดีโอแทน แล้วจากนั้นเพื่อนของเธอทั้งสองคนก็รีบด่วนกันอย่างตื่นเต้น เพื่อให้เป็นไปตามแผนรีบพาไปหาซื้อเค้กวันเกิดมาเซอร์ไพรส์ติ๊ดกัน จนได้เค้กช็อกโกแลตชิ้นเล็กๆมาหนึ่งชิ้น แล้วก็ไปหาซื้อเทียนที่จะมาปักเค้กวันเกิดกันที่ร้านเซเว่น แล้วทั้งสองคนก็ได้กลับมาที่ร้าน Black Sesame House ที่ติ๊ดนั่งรออยู่ โดยที่ติ๊ดเองนั้นเธอก็ยังไม่รู้เลยว่าเพื่อนของเธอนั้นกำลังจะมาทำเรื่องเซอร์ไพรส์ให้เธอ แล้วทั้งสองคนก็เดินเข้าไปหาติ๊กในร้าน พร้อมกับร้องเพลง Happy Birthday to You ในขณะกำลังเดินไปหาติ๊กเลย จนทำให้ติ๊กถึงกับน้ำตาไหลด้วยความดีใจ ไม่คิดว่าเพื่อนของเธอจะเซอร์ไพรส์เธอในแบบที่ไม่คิดมาก่อน แล้ววิดีโอเรื่องนี้ของติ๊ดก็จบลงด้วยความสุขของติ๊ดพร้อมกับเพื่อนซี้ทั้งสามของเธอที่ร้านนี้ ก่อนที่จะจบคลิปวิดีโอลง ติ๊ดได้สรุปทิ้งท้ายให้กับผู้ชมชาวเวียดนามของเธอว่า การมาเที่ยวไทยครั้งนี้ทำให้เธอได้รับรู้ว่าความจริงแล้วเมืองไทยไม่ใช่อย่างที่สื่อรัฐบาลคอมมิวนิสต์เวียดนามพูดเลยสักนิด เพราะสิ่งที่เธอและเพื่อนๆได้เจอในกรุงเทพนั้น มันมีแต่ความทันสมัยอย่างเห็นได้ชัด และเธอมีประสบการณ์ได้สัมผัสจริงกับความเจริญของสิ่งต่างๆ ในกรุงเทพ ทั้งรถไฟไฟฟ้าที่ทันสมัยและมีอยู่ทั่วกรุงเทพ การจราจรที่มีระเบียบวินัยมากกว่าในเวียดนาม แล้วมีอีกหลาย ๆ อย่างที่เธอได้เจอในกรุงเทพ ที่บ่งบอกถึงความเจริญทันสมัยของประเทศไทยที่มีมากกว่าประเทศเวียดนามของเธอ แล้วเธอก็บอกว่ากรุงเทพของประเทศไทยนั้นทันสมัยจริง ๆ จนเธอต้องบอกว่าเวียดนามเจริญสู้ประเทศไทยไม่ได้เลย นี่คือเรื่องราวในวิดีโอของเธอจนจบวิดีโอของเธอลง แล้ววันนี้วิดีโอของช่อง Smart Point View เรื่องนี้ก็จบลงตรงนี้ด้วยค่ะ ท่านผู้ชมได้รับชมวิดีโอของเราแล้วอย่าลืม กดติดตาม กดกระดิ่ง และที่สำคัญท่านผู้ชมอย่าลืม กดไลค์ให้กับวิดีโอเรื่องนี้ด้วยนะคะ แล้วมารับชมกันใหม่ในวิดีโอเรื่องต่อไปของเราค่ะ สวัสดีค่ะ